สวัสดีครับ มาพบกับปั้นปั้นขายรถฟอร์ดนะครับ มาพบกับปั้นก็ต้องมีเรื่องให้อัปเดตเสมอนะครับ วันนี้นะครับจะมาพบกับตัว Ford Everest ตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็คนะครับ
Wow.
เพิ่มแพ็คไม่ธรรมดานะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งตัว Adventure นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ โอเค อันแรกนะครับก็คือจะเป็นส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ ค่อนข้างที่จะสีเดียวกับตัวก็คือเป็นสีดำแบบ R Piano Black นะครับ ค่อนข้างที่จะเท่ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ ในส่วนของตัวเพิ่มแพ็คเพิ่มความปลอดภัยเข้ามานะครับ และก็ส่วนของไฟนะครับ จะมีที่ครอบไฟนี่นะครับ เป็นของแท้เลย ค่อนข้างที่สวยงามลงตัวกับตัวรถมากครับ โอเค พาดูส่วนต่อมานะครับ จะเป็นส่วนของคิ้วล้อนะครับ ปกติตัวสปอร์ตนะครับ จะไม่มีคิ้วล้อมาให้ อันนี้เพิ่มคิ้วล้อมาให้นะครับ สวยงาม ยอด พร้อมกับสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ในส่วนของตัวสปอร์ตนะครับ ขีดทั้งรอบคันเลยนี่ โคตรสวยอะ ลงตัวสุดๆ อาจจะไม่ได้เด่นมาก แต่ก็ลงตัวสุดๆนะครับ มาพร้อมกับหลังคานะครับ ที่ทำจากเหล็กนะครับ มีความแข็งแรงสามารถใช้งานได้จริง ขนของได้มากถึง หนึ่งร้อยกิโลอ่ากิโลกรัมเนาะ นี่ครับเป็นของเบสแตกนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรง สามารถขึ้นไปนั่งได้ เดี๋ยวปั้นขึ้นไปนั่งให้ดูครับ มีรูปประกอบให้แน่นอน สามารถที่จะขึ้นไปเหยียบขึ้นไปนั่งได้ คนไปนั่งได้สามสิบอ่าสิบคนได้เลย นั่งได้เลยสบาย ตามกันมาครับในส่วนของคิ้วล้อเนาะโอเค แล้วก็ในส่วนของข้อไฟท้ายนะครับ ข้อไฟท้ายก็จะเป็นสีดำแบบอ่าดำด้าน โคตรเท่ลงตัวสุดๆเลย อาจจะไม่ได้ดูหนามากแต่คำว่าลงตัวก็คือคำว่าลงตัวครับ อ่าสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะครับ เป็นชุดแต่งต้องบอกเลยว่ามาจากโรงงานนะครับ ปกติเขาขายกันที่ราคา หกหมื่น บาท แต่ตอนนี้พิเศษนะครับ ของทาง Ford ก็คือใครที่ออกรถนะครับ ตอนนี้รุ่นตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็คนะครับ ได้ชุดแต่งนี้ไปเลยในราคาแค่ สองหมื่น บาทครับ ใครอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ทักหาป้านนะครับ ป้านจัดให้เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หรือว่า Facebook ตามนี้ครับ ยังไงวันนี้ปั้นขอลาอ่า ขอลาตัว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ